ขอบูชาพระผู้คำหนุนทรงเป็นตัวแทนพุทธองค์ ในมือนี้ให้มาเฝ้ารักษาอยู่เฮียนอยู่ซ่านเด้อสาธุ เอาเชิญ
มาเด้อมาเด้อมาดิขึ้นได้
ไป เอาขึ้นก่อนแล้วมา มา
เอามาหาหมอก่อน
หาไปหิวตัวบัดนี้
เออ หาบอย่างเงี้ยเลยบัดนี้หาบยางเส้นแรงๆนี่ล่ะ เออมันเป็นหาบยางดูเลยว่าอะไรเนี่ยต้องทาเซ่ไปตัว เหยียบหิน เออยางเส้นแรงๆบัดนี้ขึ้นแล้วอ่ะนะเออโอ้คือ โอ้ เออนะ เซ่คือคนเมาเหล้าดิแม่เออนั่นน่ะ
โอ้ยโจมตัวหันขึ้นมาเอาขึ้นไป
มาคุณพ่อตัวเขียน
เอาบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้อ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าเฮียนเจ้าซ่าน
对了对了。
ทุกคนเตรียมตัว ครับ โทรมาติดใจพร้อมกัน เวลา